อะไรอ่ะ
เริ่มแล้ว
คนบ้านาฬิกา อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้
<chuckles>
นะครับ ล่าสุดโดนอีกแล้ว เปิด YouTube ดูช่อง ปอนรีวิว
<chuckles>
นะครับหรือว่าอีกช่องหนึ่งที่ผมตั้งชื่อให้เขานะ ปอนป้ายยา ดูปุ๊บโดนปั๊บเลยนะครับกับนาฬิกาจากแบรนด์ alba
เอาไปเหรอ
แบรนด์ลูกของนาฬิกา Seiko นั่นเองนะ ซึ่งเราก็เป็นสาวกแอบเป็นสาวก alba เหมือนกันเพราะเราก็มีที่เป็นวินเทจหลายเรื่อง แล้วก็จะเป็น หมูใส่ตีลังกามาไม่เท่เลย
อ๋อ มัวใส่ผิดนะแอบแกะดูไปแล้ว
เป็นนาฬิกานะครับตัวอ่า alba mini monster นะครับ นาฬิกาที่อยู่ในงบราวๆไม่เกิน สามพัน บาท สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ราคาป้ายกันอยู่ประมาณ สี่พัน นิดๆอ่าสำหรับใครที่ไป Seiko นะครับตัว Monster ไม่ไหวนะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยแล้วกัน กล่องก็เป็นแบบนี้ กล่องดีนะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นนะ ที่ราคาเท่ากันไอ้ที่ได้กล่องดี กล่องเป็นแบบ กระดาษกึ่งพลาสติก ข้างในบุกำมะหยี่ครับ เป็นกำมะหยี่นะ
อืม
อ่า เป็นหน้าตาเป็นตัวแบบ monster
ตีลังกาปะ
ใช่ครับเป็นราคาครับผม
<chuckles>
นี่นะ มาเป็น monster นั่นเอง หรือเป็นเขาเรียกว่าพยัคฆ์ร้ายใต้ทะเลลึกนั่นเองนะฮะ ของเทส Seiko เขาเรียกนะ ซึ่งตัวนี้จะจะทำมาเป็นทรงตัว mini monster ก็คือตัวเล็กของ Seiko แล้วแหละ แต่ว่า เหมือนกับว่าแรงบันดาลใจเขาเอาตัวนั้นมาเลย มาทำนั่นแหละ เพื่อ ให้คนเนี่ยเข้าถึงนาฬิกาหน้าตาแบบนี้ได้ง่ายขึ้น โดยการที่เขาจะลดต้นทุน ในทุกๆอย่าง ในเรือนนะ เดี๋ยวเราจะมาลง detail ที่นาฬิกา กัน รหัสเครื่องก็จะเป็นรหัสนี้นะ
อืม
มา ดูให้หมดก่อน มันมีกล่องก็ต้องดู อันนี้กระดาษ
กระดาษอะไรวะ
กระดาษ กระดาษรอง
กระดาษเฉย
อ่า แล้วก็คู่มือ ก็คู่มือ อืม ทั่วไป warranty card หนึ่งใบ warranty card หนึ่งใบนะฮะ แล้วก็ อ่า เนี่ย ราคาป้าย อืม นะครับ
อืม
ป้ายสี่พันหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซื้อจริงๆ ก็อย่างที่ผมบอกเลยว่ามันจะอยู่ประมาณไม่เกินสามพัน มันจะหายไปประมาณพันหนึ่งอะนะ แล้วที่ผมบอกว่ากล่องมันบุกำมะหยี่มาชอบมากเลย อันนี้เป็น detail เล็กๆที่เรารู้สึกชอบ เพราะว่า ถ้าเรายกตัวอย่างไปทางแบรนด์คาซิโอแล้วกันในราคาใกล้ๆกันนะกล่องกระดาษนะครับ ไม่มีอะไรเลย
อันนี้เขาทำกล่องมาดี
กล่องดีทำกล่องดี รู้สึกว่าเออว่ะ มันดู แพงว่ะ อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่มันไม่ได้แพงไง แต่เขาแบบรายละเอียดทำมาดี มีรหัสตรงนี้หนึ่งอัน อ่า จบไป เดี๋ยวลงที่นาฬิกาเลย ตัว mini monster ตัวสี grey นะครับ เขาเรียกว่า mini grey มันจะมีชื่อเรียกนะรุ่นรุ่นนี้มันทำออกมาสามสี มี มีสี blue สีน้ำเงินอะตัวน้ำเงินเข็มเนี่ยจะเป็นเข็มสีส้มนะฮะสีเขียวเข็มจะเป็นสีเหลืองแล้วก็สีนี้ นะ ทำไมถึงซื้อสีนี้มาถ้าบอกเรื่องสีก่อนจริงๆอ่ะอาจปอรีวิวเขารีวิวสีน้ำเงินเข็มสีส้มสวยมากเลย นะแต่ว่า เรามีสีน้ำเงินเยอะแล้ว ใช่ไหม
สีเขียวเราก็มี
สีเขียวเราก็มีเยอะนะครับสีน้ำเงินผมใส่อยู่ก็เป็นตัว เป็น Seiko อ่ะตัวเต่าตัวอะไรไม่รู้เป็น diver อ่ะที่เป็น สี ocean blue ก็น้ำเงินนะครับสีเขียวก็ไอคาซิโอที่เคยรีวิวไปไง สีมันได้กลิ่นอายของ Rolex ตัว Yachtmaster ที่เรามี
อืม
ใช่ไหม
อืมอืม
สีมันออกเดียวกันนะผมว่ามันดูเรียบหรูดูง่ายๆอะไรเงี้ย Alba อีกหนึ่งเรือนที่ผมมีที่เป็นตัววินเทจผมใส่บ่อยมากเลยตัวเล็กอ่ะ ก็สีเนี้ยเหมือนกัน นะ ก็คราวนี้ detail นาฬิกาเลยเราพูดถึงตัวเรือนกันก่อนนะครับตัวเรือนเนี่ยก็เป็น ก็เป็นสแตนเลสนะครับขัดลายนะฮะหรือที่เขาเรียกกันว่า hairline นั่นเองนะครับเป็นขัดแบบลายผมนะ ตัวเคสขัดดีมากมาตรฐานของแบรนด์แบรนด์ชั้นนำแล้วกันนะเพราะจริงๆอ่ะ Alba Seiko มันแบรนด์เดียวกันด้วยนะแค่แยกออกมาเป็นสองแบรนด์ทำตลาดสองตลาดนั่นเอง นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่นาฬิกาจีนมันก็ยังแบบว่ายังกักไว้อยู่อ่ะหมายถึงว่ายังยัง งานขัดพี่ว่ามันก็ยังเทียบเท่าแบรนด์พวกนี้ไม่ได้ ของจีนนะ ตัว bezel ด้านหน้าเขาจะหมุนได้นะแต่ว่าไม่ได้หมุนแบบแก๊กแก๊ก เป็นหมุนแบบสองทิศทางแบบพวก standard ของคาซิโอพวกอะไรงั้นเลยนะ หมุนเนี่ยหมุนแบบเนิบๆอ่ะ นี่
อืม
อ่าหมุนเนิบๆเนิบๆจะไม่มีเสียงแคกนะ ทีนี้ก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกันขัดสแตนเลสขัดมาแต่ว่า รู้สึกเหมือนกันว่าชิ้นเนี้ยมันขัดมาไม่ได้ละเอียดมากมันยังมีความแบบว่า มีริ้วรอยมีอะไรที่รู้สึกได้ว่ามันยังไม่ละเอียดตัวชิ้นนี้นะ แต่ว่าถามว่าด้วยราคามันมันโอเคไหมโอเคแล้ว ตัวเคสเครื่องนะครับด้านข้างเขาจะถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยเขาจะเว้าเข้าไปลึกมากนะตัดออกไปเลยถ้าสังเกตด้านข้างเนี่ยเห็นไหม เคสเครื่องจริงๆอยู่แค่นี้เอง เพื่ออะไร
อืม
ตัดเว้าเพื่อที่จะให้ขอบ bezel เนี่ยเกินออกมาเพื่อที่ว่าเราจะหมุนมันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ อ่าเราจะอ่าหมุนถนัดมือมือเราก็จะไม่ไปติดกับตรงนี้
หมุนถนัดมือ
อืม เม็ดมะยมเป็นเป็นมะยม อ่าเป็นเม็ดมะยมธรรมดานะดึงเข้าดึงออกไม่ได้เป็นสกรูดาวคาวไม่ใช่มะยมขันเกลียวนะครับ ถามว่ามันใส่ ว่ายน้ำอะไรได้ไหมมันก็ใส่ว่ายน้ำได้นะกันสิบบาร์ร้อยเมตรใส่ว่ายน้ำดำน้ำได้ปกติแต่แค่ ไม่สามารถไปใส่ดำน้ำลึกได้ถ้าคุณจะใส่ดำน้ำลึกแนะนำให้ไปดูตัวที่เป็น diver ดีกว่า อันนี้เหมือนใส่เป็นแบบเออใส่เป็น
ใส่ประจำใส่ทั่วไป
ใส่ใส่ทั่วไปดีกว่าเออ กระจกก็เป็นกระจก อ่าเป็นกระจกแร่นะฮะ hard เล็กคริสตัลนะครับเป็นกระจกแร่ hard เล็กนะ เรียบๆเลย
อืม
เป็นขันเกลียว เป็นฝาเกลียวนะฮะข้างหลังตัว L นี่ไม่รู้คืออะไร เรียบๆเลย ขนาดของหน้าปัดเรือนนี้รู้สึกว่ามันจะสี่สิบสามมิลลิเมตรก็เป็นไซส์ที่ มันไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่กลางๆกันน้ำเนี่ยพี่ดูในนี้นะเขาบอกกันน้ำร้อยเมตรเหมือนกัน ขอโทษทีลืม ก็เป็นอ่าลูมิโนวานะครับก็คือตัวตัวสว่างนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราสังเกตให้ดีๆตัวตรงพรายน้ำดูให้ดีๆเลย มันฉาบรูมาบางมากสังเกตไหม ถ้าเป็นอย่างรุ่นพี่ของมันนะพวก Monster ของ Seiko พวก diver ดำน้ำนะรูแม่งจะฉาบมาแบบว่าปูดขึ้นมาเลย ปูด
นูนขึ้นมาเลยอะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะ ผลที่ได้คืออะไรการที่มันฉาบบางแบบนี้ระยะอ่าความแรงของไฟอ่ะ มันก็เท่ากับตัวที่ที่อยู่บนรุ่นพี่มันนั่นแหละแต่ระยะเวลาของการที่มันอยู่ มันสั้นกว่า
ก็จะสั้นกว่า
มันจะเฟดหายไปเร็วมากนะน่าจะลดต้นทุนเรื่องราคาที่บอกวันที่อ่าไม่ใช่บอกวันที่นะลืมไม่ได้บอก
ใช่
คราวนี้พูดถึงสาย สายนะครับแนะนำเลยเปลี่ยน นาฬิกาจะดีแค่ไหนนะครับแต่ด้วยต้นทุนและราคาของเขานะครับเขาก็จะให้สายมาเป็นสายเหล็กพับธรรมดา
อืม
เป็นสายเหล็กพับแต่ถามว่าความรู้สึกผมนะจับนะ ดีเทลการขัดสายมาดีมาก ดีเลยเรียบสวยเนียนคือสายของแบรนด์นะมันทำออกมาสวยต่อต่อให้มันเป็นเหล็กพับนะ นะแข็งแรง บานพับเป็นพับแบบนี้ แบบนี้แต่ว่า แข็งมาก ถ้าใครได้ดูคลิปนาฬิกาคลิปละอ่าคลิปก่อนอันเนี้ยที่ผมลงไปนะนาฬิกาเก้าสิบบาทที่ผมบอกว่าผมขู่ผมจะหักไอ้อันเนี้ย
<chuckles>
อันนี้หักไม่ได้ ดูดิแข็งปึกเลย นะแล้วก็ ตัวล็อก นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ อันเดียว ติหน่อยว่ามันให้รูปรับระดับมาน้อยไปหน่อย น้อยน้อยไปหน่อยมันควรจะให้มันสักสามรูสี่รูอะไรเงี้ยเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่า texture แบบเนี้ยไม่ชอบเลยมันดูมันดูไม่แพงอ่ะ เข้าใจป่ะเออ
อืม
ดูไม่แพงนะเปลี่ยนสาย ก็เล็งจิวเวลรี่ที่บ้านไม่อยู่ อ่าใครได้ดูคลิปฟ็อกบ็อกนะครับที่ผมเอาสายของตัว S เอส เค เอ็กซ์ มาใส่หรือไม่ใส่ไม่ได้ไหม
สวยสวย
ไม่แน่ไอ้ตัวนั้นอาจจะใส่อันนี้ได้
เออ
นะ
พอเปลี่ยนแล้วน่าจะสวยขึ้น
เพราะว่ามันเป็นค่ายเดียวกันอ่าค่ายเดียวกันไม่แน่อาจจะใส่ได้มองมองเขาบางมุมเขาแอบเหมือนทูน่าเหมือนกันนะ
คล้ายๆแต่ว่าวันนี้มันบางกว่า
อืม ดูกระป๋องเขาจะน้อยๆแต่ทูน่าเขาจะคุมแม่งทั้งตัวอ้วนเลยเออ
อ้วนๆหน่อย
ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากแค่บอกว่าเออโดนอีกแล้ว
อันนี้พี่ออยซื้อให้หมอ
จ้ะ
โอเค
อ่าลองดูบนแขน
อืม กำลังดีนะขนาด
อืม ไม่เล็กไม่ใหญ่
อืม
แต่บอกเลยว่ามันดูแพงจริง ดูแพงดูดูไม่แย่เลย ดูแพงเลยแหละ ราคาซื้อขายกันอยู่ประมาณสองพันห้า สองพันห้า สองพันหก ถึงสามพันบวกลบแล้วแต่ร้าน ได้นาฬิกาแบบนี้โอเคนะครับ ลงทุนอีกนิดเดียว เปลี่ยนสายให้เขาเส้นหนึ่งจบเลย
อืม
นี่เลยนะครับ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ แล้วก็ตอนนี้มันมีอีกหนึ่งปัญหาที่ที่เหมือนพี่จะจะเริ่มเห็นจากช่องใหญ่ๆที่เขาทำคลิปรีวิวนาฬิกานะ ช่องหลายๆหลายๆช่องนะเขาจะเน้นเขาจะติดการทำรีวิวนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาเฉพาะแบรนด์เนมอะ หมายถึงว่าแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ แบบเนี้ย มีหลายคนเริ่มอยากให้อยากเห็นนาฬิกา homemade มากขึ้นนะครับ แต่ช่องใหญ่ๆเขาไม่ค่อยทำกัน นะเดี๋ยว ใครอยากดูอะไรแบบนั้นอะมาดูช่องผมแล้วกันเพราะช่องผมทำ
อืม
homemade watch แบบแทบจะแทบจะตลอดอะนะนาฬิกาจีนนาฬิกา แบรนด์เล็กที่เขาทำเหมือนกับว่าเขาก๊อปทรงมาเอามาทำใหม่อะไรเงี้ยใครอยากดูดูช่องผมก็ได้ครับ ถ้าช่องอื่นไม่มีให้ดูมาดูช่องผมแล้วกันเดี๋ยวผมจะหา พวก homemade watch มาลงให้ดูนะเพราะว่าที่ตัวเองก็มีเยอะ
อืม
อืมยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกับนาฬิกา เดือนนี้ Alba สำหรับใครอยากดูแบบว่ารีวิว Alba Vintage ที่ผมมีเดี๋ยวจะทำไว้ให้ดูอีก
เออ
อืม
โอเค
โอเค
บาย อันนี้เรา พาไปเอาไปตัดสายมาแล้วนะ นี่ พอดีเป๊ะ
อยากใส่จัดไง
อุป
ไม่มีอุปกรณ์
อุปกรณ์ไม่มีก็ช่างอะช่าง
อืม
ช่างเท่านั้นที่ช่วยเราได้ อืม โดนไปทั้งหมด
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
เป็นสายเดิมนะ
อืม
อ่ะให้ดูเป็น guideline แล้วกันว่าขึ้นข้อมันจะประมาณนี้
อืม
อันนี้เป็นสายเดิมนะครับ ส่วนสายที่บอกว่าจะเปลี่ยนขอเป็น อี พี สองแล้วกัน เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนสายให้ดูเพราะว่า
ใช่
อุปกรณ์สายทุกอย่างอยู่นู่นหมดเลย นะ
รอไปทำที่ร้านเลยทีเดียว
ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วย
ใคร ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนจะมีคลิปเกี่ยวกับนาฬิกาออกมาอีก เรื่อยๆเลย เพราะว่าสั่งรอไปแล้ว
อืม สั่งไว้หลายเรือน แล้วไหนจะเรือนที่ที่มีอีกเนาะ
ที่มีอยู่แล้วกำลังแบบต้องเอาไปทำอีกเยอะเลย
สวยสวยรุ่นเนี้ย รุ่นนี้ใส่
ใช่
ใส่ดูดี
โอเค ไปแล้วทุกคน บาย